สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้รินรดา พาโชค ทำพิธีขอองค์พ่อพระพิฆเนศเปิดโชคเปิดลาภ รัฐบาลไทย ฮานอยลาว ร่วมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ระดาขอตั้งจิตตั้งใจขอองค์พ่อพระพิฆเนศเปิดโชคเปิดลาภ ให้ เอฟ ซี สุขุสุคน ที่ติดตามช่องรินรดา พาโชคระดาพารวยหวยนากี รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก ธันวานี้เนาะพี่น้องเนาะ ระดาทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ระดาก็จุดธูปตั้งไว้แล้วเนาะค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศเพิ่นสิให้ แม่นมากเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะฮานอย ฮานอยเนี่ยถ้าขอได้ทุกวันเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวได้ทุกวัน สามตัว ถ้าธูปแตกก็คือแตกเนาะค่ะเนาะ องค์นี้เป็นองค์ที่ระดารักมากมากที่สุดเลย องค์นี้ท่านจะประทานทรัพย์ ให้ระดาตลอดเนาะค่ะ บ่แม่นสิขอทุกมื้อเด้อพี่น้อง ถ้ามื้อใด ระดาคิดว่าสิขอเพิ่น สิมาบอกว่าบ่ให้ขอระดา มื้อนี้บ่ให้จุด ระดาก็สิจุดบ่ได้เนาะค่ะ ถึงจุดไปมันก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ถ้ามื้อใดเพิ่นสิมาบอกทางใดเพิ่นก็สิบอก ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ ระดานับถือมากๆ มีอยู่มีกินได้อยู่สุขสบายก็เพราะพระองค์ท่านประทานทรัพย์เนาะค่ะ ไม่เคยให้ลูกผิดหวัง ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะที่เพิ่นอยู่นำองค์นี้ เป็นองค์ที่ประทานตัวเลขแม่นมากเนาะค่ะ ระดามีหลายองค์มีหลายปางเนาะค่ะเนาะ แต่องค์นี้เพิ่นสิประทานโชคลาภอย่างเดียวเลย ประทานตัวเลขปังๆให้ระดาตลอดเนาะค่ะ เวลาระดาไปไหนก็จะอัญเชิญท่าน เลือกธูปให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เลือกธูปให้ก่อน เปิดโชคให้ก่อน ไม่ว่าจะไปขอภูมิไหน มีงานที่ไหน เวลาระดาไปเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ ขอตัวเลขระดากสิอัญเชิญเพิ่นไปนำเนาะค่ะ ไปเปิดโชคให้ ธูปที่ระดาใช้จุดตัวเลข ระดาบ่ได้เลือกว่าสิซื้อมาจากไส ถ้าหมด ระดาซื้อมาทีเยอะ ระดาก็มาสวดทุกวันเนาะค่ะเนาะ ธูปนี้จะอยู่หิ้งพระแล้วก็สวดทุกวัน บางคนก็ถามระดาว่าเอาธูปมาแต่ไสคือแตกคือปังดีแท้ มันบ่แม่นแตกเป็นปังเนาะค่ะเนาะ เอามาแต่ไส ถ้าเพิ่นบ่ให้มันก็บ่ได้เนาะค่ะ แต่อันนี้ระดาเป็น มีเส้นกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อเนาะค่ะเนาะ ใครเชื่อเขาปังเนาะค่ะ ฮานอยนี่ปังทุกวัน ฮานอยลาวเนาะค่ะเนาะ ลาวส่วนมากองค์พ่อก็สิบ่ค่อยไปปานใด คันมื้อใดเพิ่นสิไปเพิ่นจั่งสิบอกเนาะค่ะเนาะ วันนี้ระดาขอรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยมื้อนี้แล้วก็ลาวนอย เอ้ย นอยวันนี้ด้วยนะคะทุกคน องค์พ่อนี่แม่นมากเนาะค่ะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ระดา เอฟ ซี รายวันเนาะค่ะเนาะ จะรู้ว่าองค์พ่อนี่แม่นมาก แต่รัฐบาลไทยระดาไม่ค่อยลงช่องนะคะ นานๆจะลงสักทีเนาะค่ะเนาะ วันนี้ เอฟ ซี ขอมาหลายเนาะค่ะ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะกลางคืนตีสองตีสามก็ ไล่ก็ เป่งปังปึงปังเนาะค่ะเนาะ วันนี้ระดาก็ให้ เอฟ ซี สุขุสุคน เบิ่งเอาเนาะค่ะระดาจุดไว้แล้วทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเวลาระดาทำพิธีระดาจะไม่ออกสื่อนะคะ ระดาทำพิธีบ่คือหมู่เนาะค่ะเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคล เราเป็นคนเซนส์แรง เราทำไม่เหมือนคนอื่นก็เลยไม่อยากให้คนอื่นเห็น เห็นแต่ตัวเลขปังๆกับพ่อเนาะค่ะเนาะ ระดาจุดไว้แล้วตัวเลขออกมาสามตัวตรงๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยว มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกระดาสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ระดาสิให้เบิ่งว่า เป็นเลขใด ตัวเลขนี้ระดาบ่ได้จุด ห้องพระเด้อค่ะ เพราะว่าองค์นี้เพิ่นบ่อยู่ห้องพระเนาะค่ะเนาะ องค์นี้เพิ่นสิอยู่ในห้องระดาเนาะค่ะเพิ่นสิอยู่โต๊ะทำงานของระดาเลย เป็นจั่งใดท่านผู้ชม เป็นจั่งใดท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดเจ็ด แตกคักบ่บัดนี้ แตกคักบ่พี่น้อง แตกคักบ่ค่ะแตกผ้ากลางเลยเนาะค่ะเนาะ ลูกแก้วที่ระดา ทำไมระดาถึงมีลูกแก้ว เวลาขอองค์พ่อเปิด แล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธ ระดาขอเบิกทรัพย์กับองค์พ่อศรีสุโธเนาะค่ะเนาะ แต่ธูปนี้ขอให้องค์พระพิฆเนศเปิด เปิดให้แล้วก็ขอเบิกทรัพย์ กับองค์พ่อศรีสุโธเนาะค่ะเนาะ แล้วลูกแก้วนี้ก็เป็นลูกแก้วของ องค์พ่อศรีสุโธประทานให้ลูก ปังครับว่าพี่น้อง เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวดาดา สิไปหาจัดไว้คือกันนะพี่น้องเนาะ ตรงก็เลขรถดาดาได้นี่ เลขเฮงเลขปังเนาะค่ะเนาะ ท้ายนี้ดาดาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ร่ำร่ำรวยรวยในวันที่สิบหกธันวาคม ให้ถือเลขเฮงๆปังๆได้มีเงินเที่ยวปีใหม่ได้มีเงินกลับบ้านกลับช่องเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวไปกิน ไปทำบุญเนาะค่ะขอให้เฮงๆปังๆสุขุสุขคน คลิปนี้ ขอจบส่ำนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้ปังๆรวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ